สวัสดีค่ะแม่ๆพบกับครูก้อยจาก Baby and Mom นะคะ รายการครูก้อยพบแพทย์นะคะ ครูก้อยจะทำหน้าที่ในการสืบเสาะความรู้ข้อมูลเกี่ยวกับเทคโนโลยีเจริญพันธุ์เกี่ยวกับผู้มีบุตรยากนะคะ จะสอบถามคุณหมอให้แบบละเอียดยิบทุกขั้นทุกตอนในทุกคำถามที่แม่ๆสงสัย เรื่องความละเอียดให้ไว้ใจครูก้อยค่ะ บอกเลยว่าห้ามพลาดแม้แต่เทปเดียวค่ะสวัสดีค่ะแม่ๆ ตอนนี้ครูก้อยนั่งอยู่กับแพทย์หญิงคนสวยนะคะ แห่ง GFC Clinic ค่ะ แพทย์หญิงปรวรรณตั้งธรรมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญสาขาเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์แห่ง GFC Clinic หรือหมอมิ้งค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
คำถามวันนี้ค่ะเป็นคำถามที่เหมาะกับคนที่ตั้งใจจะไปทำเด็กหลอดแก้วค่ะ
อืมค่ะ
จะต้องมีกระบวนการหนึ่งก่อนที่จะไปกระตุ้นไข่นั่นก็คือการเจาะเลือดเพื่อเช็คฮอร์โมน
ค่ะ
หลายๆท่านอยากทราบว่าเราต้องเช็คฮอร์โมนอะไรบ้าง แล้วก็แต่ละตัวนั้นต้องตรวจเช็คช่วงไหนค่ะ
อืม โอเคก็จะขอแบ่งออกเป็น2กลุ่มก่อนละกันนะคะเป็นฮอร์โมนที่ใช้ในการตรวจคัดกรองเพื่อหาสาเหตุของภาวะมีบุตรยากส่วนหนึ่งกับอีกส่วนหนึ่งก็คือประเมินคุณภาพของรังไข่หรือประเมินการทำงานรังไข่นั่นเองนะทีนี้
ค่ะ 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 ค่ะ
กลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่เราเหมือนตรวจคัดกรองว่าเอ้ย
อืม
ฮอร์โมนถ้าพวกนี้ผิดปกติจะมีผลกับการตกไข่หรือเปล่ามี 2ตัวหลักๆก็คือตัวฮอร์โมนไทรอยด์กับฮอร์โมนโปรแลคติน
อืมค่ะ อืม โอเค
นะก็คือทั้ง2ตัวนี้ถ้าสมมติว่ามันสูงผิดปกติคือไทรอยด์ไม่ว่าจะสูงหรือต่ำมีผลกับการตกไข่ทั้งนั้นนะส่วนฮอร์โมนโปรแลคตินเนี่ยค่ะถ้าสูงผิดปกติก็มีผลกดการตกไข่เช่นเดียวกันนะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ฮอร์โมนไทรอยด์ TSH
ใช่ค่ะ
บางทีไปตรวจแล้วบางทีคนไข้บางคนเขาก็ไม่ทราบว่า TSH คืออะไรก็คือไทรอยด์โปรแลคตินจะใช้ตัวย่อเป็น
ใช่ PRL
PRL โปรแลคตินก็คือฮอร์โมนกระตุ้นน้ำนมนั่นแหละว่าง่ายๆ
ใช่ ค่ะใช่
TSH เนี่ยเราตรวจช่วงไหนคะหมอ
จริงๆทั้ง2ตัวนะทั้ง TSH ทั้งโปรแลคตินสามารถตรวจช่วงไหนของการมีประจำเดือนก็ได้ค่ะไม่ได้
ค่ะ อืม
fix นะค่าจะไม่ได้สวิงตามรอบเดือน
ไม่ได้ fix อ๋อ แสดงว่าคือเราจะมีประจำเดือนไม่มีประจำเดือนไม่เกี่ยว ถ้าอยากจะมาตรวจก็มาตรวจได้เลย
ได้เลย
นะคะ โปรแลคตินจะต้องมีค่าประมาณเท่าไหร่คะคุณหมอถึงเราจะบอกได้ว่าไม่สูงจนเกินไปที่มันจะไปกดวงจรการตกไข่
ต้องบอกว่า reference range ของแต่ละที่แต่โรงพยาบาลแต่ละเครื่องที่ตรวจมันอาจจะไม่ได้เท่ากันเป๊ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นะแต่หมอก็จะให้คนไข้จำง่ายๆคือที่ตัวเลข 25
อื ม
นะ25เนี่ยเป็น cut point ของความปกติ
อืม
ถ้าน้อยกว่านั้นก็โอเคไม่มีปัญหาสบายใจได้ทีนี้มันก็จะมีบางคนที่สูงนิดหน่อยอ่ะปริมๆเอ๊ะทำไมบางคนคุณหมอให้ยารักษาบางคนคุณหมอไม่ให้ยารักษา
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
อันเนี้ยก็จะแล้วแต่วิจารณญาณของคุณหมอแต่ละท่านแต่ถ้าเป็นหมอเอง
อืม ค่ะ ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วจะดูตามเลเวลค่ะประมาณถ้าอยู่สัก
อืม
40-50 ไม่เกินเนี่ยจากค่าปกติ
อืม
25 ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์รับได้
อืม
ถ้าคนไข้ไม่ได้มีเรื่องของประจำเดือนผิดปกติ
อืม
นะก็ไม่ได้จำเป็นต้องรักษา
ก็คือถ้ามันไม่มีตัวอื่นสูงหรือผิดหรือว่าลดผิดปกติอาจจะไม่ต้องได้รับยาก็ได้แล้วแต่เคสอืม
แต่ ใช่ ใช่ค่ะแต่ถ้าบางคนสูงมากๆเลยเช่นสมมติเกินร้อยเกินร้อยเนี่ยมันจะเริ่มมีความผิดปกติที่เราต้องตรวจเพิ่มเติมแล้ว
อืม ค่ะ อืม
เช่นมีติ่งเนื้อในสมองหรือเปล่า
อืมอาจจะมีความผิดปกติเรื่องของสมองและต่อมใต้สมองค่ะ
อ่าใช่ ค่ะก็คือต้องส่งไปสแกน MRI สมองเพื่อดูว่ามีติ่งเนื้อผิดปกติไหมถ้ามีแต่ขนาดไม่ใหญ่ก็ใช้ยารักษาได้ถ้ามีแต่ขนาดใหญ่อันนี้ต้องส่งให้คุณหมอระบบทางเดินประสาทช่วยดูอีกทีหนึ่ง
อืม อืม อื มค่ะ
อืม
ซึ่งโปรแลคตินเนี่ยบางคนเนี่ยไม่ได้ท้องไม่ได้มีลูกไม่ได้ให้นมแต่ฮอร์โมนน้ำนมอ่ะมันสูงซึ่งตัวนี้มันจะไปกดการตกไข่พูดง่ายว่าไข่มันก็จะไม่ตก
อืม ค่ะ
นะคะโอเคโปรแลคตินไปแล้วไทรอยด์ล่ะคะค่ามันประมาณไหนถึงจะบอกว่าผิดปกติแล้ว
อืม อ่า
ท้องยากแล้ว
จำง่ายๆเหมือนกัน 0.4 ถึง 4 โดยประมาณ
เอาเป็นแบบว่าเลข4เนี่ย 0.4 ถึง
ใช่
4 ให้อยู่ตรงเนี้ย
ค่ะ
ถ้าน้อยกว่านี้หรือมากกว่านี้ก็แสดงว่าก็แล้วแต่วิจารณญาณของหมออีกเหมือนกัน
ใช่
นะคะ
ส่วนใหญ่ถ้ามี THS ที่ผิดปกติจะโดนส่งไปตรวจเพิ่มไปตรวจตัวไทรอยด์จริงๆหลายๆท่านอาจจะเคยได้ยิน
อืม อืม ค่ะ
T3 T4
T3 T4 ตรวจเพิ่มอืม
ซึ่งอันเนี้ยจะเป็นคุณหมออายุรกรรมเกี่ยวกับต่อมไรท่อที่ดูแลต่อละอ่า
ค่ะ โอเคนะคะอันนี้คือ2ตัวแรก
อ่าใช่
ยังมีอีกหลายตัวนะคะหมอ
ยังมีอีกหลายตัวยังมีอีกหลายตัว
<laughs> มีตัวไหนอีกคะ
สองตัวแรกก็คือเป็นกลุ่มที่เราเหมือนใช้หาสาเหตุว่าถ้ามีอะไรผิดปกติจะได้รักษาก่อนทีนี้มากลุ่มที่เราใช้ประเมินการทำงานของรังไข่และ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หลายตัวเลยนะอันแรก หลังๆเราเริ่มได้ยินกันบ่อยขึ้นคือ AMH
AMH ตัวนี้แหละ
นะ ที่เหลือก็จะเป็นช่วงที่ AMH เนี่ยเป็นอะไรที่เจาะตอนไหนก็ได
ตอนไหนก็ได้ไม่ต้องรอประจำเดือน
้ ถูกต้องค่ะแต่อันนี้กลุ่มที่จะต้องเจาะตอนที่มีประจำเดือนก็คือ FSH LH แล้วก็ Estradiol
3ตัวนี้นะคะ
สามตัวนี้นะแล้วก็มีตัวที่ต้องใช้เจาะหลังไข่โตหรือว่าเจาะในช่วงเตรียม
ผนังมดลูกค่ะ
ผนังมดลูกเพื่อย้ายตัวอ่อนก็คือโปรเจสเตอโรน
โปรเจสเตอโรนอีกคราวนี้ถอยมาที่
อ่า
AMH ก่อน
อ่าโอเค
ซึ่งตัว AMH ตัวนี้
อืม
ภาษาง่ายๆเราเรียกว่าเป็นตัวบอกสเปร์ของไข่ได้ไหมหมอบอกไข่ตั้งต้น
ใช่เหมือนบอกอายุรังไข่
อายุรังไข่
อ่า
ค่ามันควรจะมีค่าประมาณเท่าไหร่ถึงแบบคุณหมอจะรู้สึกแบบพอใจ
สบายใจใช่ไหม <laughs> จริงๆเราก็ต้องบอกว่าตัว AMH อะค่ะมันจะค่อยๆลดลงตามอายุที่เพิ่มขึ้นอยู่แล้วแต่ว่าตัวเลขที่เอาเป็นว่าเห็นเรารู้สึกว่าอะยังพอโอเคก็คือ
ค่ะ ค่ะ อืม
1.5 อัพ
อืม
1.5 ขึ้นไปก็ยังรู้สึกโอเคพอจะมีไข่น่าจะได้อยู่สัก 8ใบ10ใบ
อืม ค่ะ
มีแนวโน้มที่ยังมีลูกได้ไม่ยากมากแต่ถ้าน้อยกว่านั้นก็ต้องเริ่มระมัดระวังแล้วว่าเราจะมีบุตรยากจากไข่น้อยหรือเปล่าอืม
อืม อืมซึ่งค่านี้จริงๆแล้วคือมันเป็นค่าที่ ติดตัวเรามาหรือว่ามันเป็นค่านอกจากที่จะมาจากอายุที่เพิ่มขึ้นแล้วนะคะมันเป็นสิ่งที่ติดตัวมาตั้งแต่แรกหรือเปล่า
ใช่ เป็นสิ่งที่ติดตัวมาตั้งแต่แรก เนื่องจากว่าตัว
อืม
AMH อะค่ะ มันผลิตออกมาจากไข่ตั้งต้นเลยนะ
อื ม
ไข่ตั้งต้นที่เป็นต้นผลิตก่อนที่จะแยกตัวออกมาเป็นไข่เล็กๆที่เราเห็นจากอัลตราซาวนด์มันก็เลยบอกได้ว่าเรามีเหมือนมีสะสมเท่าไหร่ประมาณนั้นนะคะ
อืม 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 พูดง่ายๆคือมันถูกผลิตมาจากไข่
อืม
ถ้าคุณมีไข่มากอีฮอร์โมนตัวนี้มันก็เลยมากด้วยนะคะเหมือนกับคุณมีสมบัติอะคุณมีสมบัติมากเนี่ย
อืม จะมา สะสมเยอะ <laughs> อืม
สะสมไว้เยอะอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะจริงๆอีค่าตัวเนี้ย เราไม่สามารถเอาฮอร์โมนอะไรให้กินแล้วแบบให้มันขึ้นมาได้เนื่องจากว่ามันถูกผุดออกมาจากไข่ของเราเองที่ติดตัวเรามาตั้งแต่ต้นคราวนี้ค่าที่คุณหมอบอกว่าโอเคเห็นแล้วแบบกระตุ้นไข่ก็น่าจะได้ไข่สักหน่อยเนี่ยก็ต้อง 1.5 อัพนะคะแล้วถ้ามันน้อยมากอะคะหมอแบบ
ขึ้น ใช่เลยใช่เลย อืม ใช่ ใช่ค่ะอืม
0.1 0.2 อย่างเงี้ยเขาหมดหวังไหม
ก็ลำบากใจ
ลำบากใจจริง
<laughs> เพราะว่าอะไรเพราะว่าส่วนใหญ่ไข่น้อยมักจะมาควบคู่กับคุณภาพที่ไม่ค่อยดีด้วย
อื ม
มันก็เลยบางทีเราจะเห็นไข่อยู่แหละฟองสองฟองคือคนไข้ก็จะมีความหวังกับตรงนั้นแต่ว่าเราก็
ค่ะ อืม พอเก็บจริง
มันอาจจะใช้การไม่ค่อยได้ใช่
มันอาจจะใช้ไม่ได้ คือน้อยแล้วส่วนใหญ่มันก็มักจะคู่กับเหมือนที่หมอบอกด้วยคุณภาพแสดงว่า
อืมอืม
0.1 0.2 นี่คือแทบจะ
แทบจะยากมากๆแล้ว
แทบ จะยากมากๆเอาแล้วเป็นว่าโอเค
<laughs> อืม
มันไปกระตุ้นอาจจะได้ไข่น้อยเหมือนที่หมอบอกแล้วบางทีเก็บมาอาจจะใช้ไม่ได้เลยแล้วถ้าปล่อยให้ท้องธรรมชาติมันตกได้เดือนละใบไหมคะ
มียังตกได้มีตกได้อยู่ค่ะแต่ว่าอย่างที่บอกแหละมันก็อาจจะเป็นไข่ที่ยังไม่มีคุณภาพเท่าไหร่เหมือนกันอืม
อ๋อ อื แสดงว่าถ้าคนที่มี AMH ต่ำมากๆเนี่ย 0.1 0.2 อะไรประเภทนี้การกระตุ้นไข่เพื่อเก็บไข่ก็อาจจะไม่ใช่สิ่งที่เป็นทางออกใช่ไหม
อืม ใช่ มันก็อาจจะยังยากอยู่
คือ ยากอยู่
ยากอยู่ ใช่
ซึ่งอาจจะไม่ได้หนีการท้องธรรมชาติสักเท่าไหร่
สักเท่าไหร่ ใช่ค่ะอืม
นะคะโอเคนั่นคือ AMH ตรวจตอนไหนก็ได้
อืม
นะคะไม่ต้องรอมีประจำเดือนนะต่อไปเมื่อกี้ตอนมีประจำเดือนมี3ตัวที่คุณหมอสรุปนะคะนั่นคือ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
E2 ใช่ไหมคะ Estradiol แล้วก็
ใช่ค่ะ
FSH นะคะแล้วก็ตัวอีกตัวนึงคือ
อ่ะ LH
LH มาเริ่มตั้งแต่ตัว
อ่ะ
Estradiol ก่อนต้องมีค่าประมาณเท่าไหร่คะคุณหมอ
อ่ะ โอเคเอสตราไดออลช่วงที่มีประจำเดือน
ค่ะ
ตัวเลขที่ดีจะอยู่ประมาณสัก20ถึง80
ไม่เกิน 80
เป็นช่วงที่เหมือนต่ำสุดของค่าของเขาเวลามีเมนเพราะยังไม่มีไข่โตฮอร์โมนตัวนี้มันจะสูงขึ้นเรื่อยๆตามไข่ที่โตขึ้น
ค่ะ อืม อืมค่ะ
นะมันก็จะอยู่ประมาณใน20ถึง80กำลังดี
ถ้าเกิดต่ำกว่า20คือเอสโตรเจนต่ำส่งผลให้เป็นไงคะไข่มันไม่ค่อยโตเหรอคะ
มันเหมือนจะฟ้องว่ารังไข่เราทำงานได้ไม่ค่อยดี
ไม่ค่อยด
พื้นฐานผลิตเอสโตรเจนได้น้อยนะ
ี แต่ถ้ามันเกินแบบเอสโตรเจนสูงเป็นผู้หญิงเอสโตรเจนสูงมันมีผลอะไรต่อไข่บ้างคะ
อืม ถ้าสูงส่วนใหญ่มักจะควบคู่ไปเจอกับการอัลตราซาวด์และเห็นไข่โตโดด
อื
มันจะมีสักใบหนึ่งหรือสองใบเอาโตนำเพื่อนไปละคนอื่นยังอยู่4-5
ม อืม
มิลอันนี้ไปแบบ 10 มิลละมันจะทำให้ดึงเอสตราไดออลขึ้นไป
อื ม โอเคแสดงว่าบางคนที่เคยแบบอัลตราซาวด์แล้วบางทีมีไข่10ใบบางทีมีบางใบ 2-3 ใบโตโดดนั่นอาจจะแสดงได้ว่าคุณมีเอสตราไดออลที่ค่อนข้างสูงหรือไม่เสถียรอย่างนี้ใช่ไหมคะหมอโอเคค่ะอีกตัวหนึ่งก็คือ
ใช่ค่ะใช่ใช่ อืม
FSH ตัวนี้ค่ะเป็นฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับอะไรคะ
ใช่ค่ะ อ่ะขออนุญาตอธิบายคู่กันนะ
ค่ะ
FSH กับ LH เนี่ยมันเป็นฮอร์โมนที่หลั่งจากต่อมใต้สมอง
อืม
แล้วก็หลั่งมาเพื่อกระตุ้นการทำงานของรังไข่ให้หลั่งเอสตราไดออลที่เราคุยกันเมื่อกี้อีกทีหนึ่งทีนี้
รังไข่ค่ะ ค่ะ
FSH เนี่ยค่ะตามธรรมชาติมันเป็นตัวกระตุ้นให้ไข่โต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 ขึ้นเรื่อยๆ
อืมค่ะ
พอโตขึ้นถึงระยะหนึ่งปั๊บ LH จะมาทำงานแล้วก็ให้ไข่ตกลงไป
อืม โอเค
นะเป็นการทำงานควบคู่กัน
คู่กัน
ทีนี้ถามว่าเลเวลที่ดีอยู่ประมาณเท่าไหร่นะค่ามาตรฐานคือไม่ควรจะต่ำกว่า3
ค่ะ ไม่ควรต่ำกว่า3และไม่ควรเกิน
เอาของหมอนะประมาณ10
10เพราะถ้าเกิน10นี่แสดงว่าแบบรังไข่เสื่อมใช่ไหมหมอ
<laughs> ถ้า คือยังไม่ถึงกับวินิจฉัยว่าเสื่อมนะแต่เริ่มมีความยากแล้ว
อืม อืม
คำว่ายากนี่คืออะไรคือกระตุ้นไข่ใช้ยาเยอะ
อืม
โดสยาสูงแล้วก็บางทีคือไข่โตไม่สมานสามัคคีกัน
อืม
เล็กบ้างใหญ่บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเมื่อไหร่ตัวเลข
ค่ะ
FSH สูงถึง20
อืม
คือเข้าเกณฑ์วัยทองแล้ว
อ๋อคือเข้าวัยทองบางคนอายุยังไม่ทันถึง40นะ
ใช่
แต่ก็เหมือนกับวัยทองก่อนวัยอันควรแสดงว่ารังไข่เนี่ยเริ่มที่จะไม่ได้มีคุณภาพดีเหมือนกับรังไข่สาวพูดง่ายๆนะคะแล้วเมื่อไหร่ถึงจะโดนฟันธงว่ารังไข่เสื่อมคะหมอ
ใช่ค่ะ ถูกต้อง ถ้ารังไข่เสื่อมเลยคือ FSH จะสูงกว่า 40 แล้วก็เอสตราไดออลน้อยกว่า
อืม
5
อืมมันจะคู่กันอืมโอเคนะคะแล้วก็
ตรวจคู่กันใช่ค่ะ
LH ค่ะหมอต้องไม่เกินเท่าไหร่คะ
LH จะเลเวลเกาะไปกันกับ FSH จะประมาณเดียวกันนะ3ถึง10
อืม
ประมาณนี้ค่ะแต่ว่าจะสังเกตว่า
อืมควรประมาณนั้น
LH เนี่ยมันจะอยู่ต่ำกว่า FSH ประมาณสัก
ค่ะ
1-2 เช่นสมมติผู้หญิงคนนึงเจาะ FSH มาได้ 7
อืม
LH จะอยู่ประมาณสัก 5
อืมถึงจะแบบถึงจะ balance กัน
อันนี้ดูเป็นใช่เป็นอัตราส่วนที่ดีแต่
ที่ดี
จะเจอ LH สูงแปลกๆในโรคโรคหนึ่งก็คือโรคครูก้อย
อืม
<laughs> โรค PCOS
PCOS เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อืม
PCOS จะมีพื้นฐานของฮอร์โมน LH
LH สูงนะคะ
ที่สูง เพราะว่ามันเหมือนกับตัวโรคอะค่ะมันไข่ตกไม่ได้ตามธรรมชาติเพราะว่าฮอร์โมนตัวเนี้ยมันสูงกว่ามันจะเร่งให้ตัวเองสูงขึ้นไปอีกเพื่อผลักให้ไข่ตกมาได้
ค่ะ อืม เหมือนกับว่าสูงอยู่แล้ว
มันยากใช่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 
<laughs> แล้วก็แบบถึงจุดสูงอยู่แล้วยังไม่ตกก็ต้องทำยังไงให้มันตกก็ต้องสูงขึ้นไปอีก
ถูกต้องค่ะใช่
ประมาณนี้นะคะซึ่ง LH เนี่ยมันเป็นฮอร์โมนที่มากระตุ้นทำให้ follicle หรือฟองไข่เนี่ยมันปริออกแล้วก็ทำให้ไข่เนี่ยตกซึ่งถ้าบางคนต่ำก็แสดงว่าบางทีฟองไข่ก็อาจจะไม่ปริออกไข่ก็อาจจะไม่ตกหรือพวกที่สูงเกินไปก็คือคนที่เป็นกลุ่มอาการ
ตกลงมา
PCOS พวกนี้นะคะโอเคอันนี้คงได้รับข้อสรุปนะคะแล้วก็เป็นความรู้กับแม่ๆในเรื่องของการตรวจฮอร์โมนเดี๋ยวขอสรุปนิดนึงนะคะเอาแบ่งเป็น3ช่วงแล้วกันนะคะช่วงแรกก็คือไม่คำนึงถึงช่วงที่มีประจำเดือนนะคะนั่นก็คือ
อืม ประจำเดือน
TSH ฮอร์โมนไทรอยด์ฮอร์โมนโปรแลคตินแล้วก็ฮอร์โมน AMH
ใช่ค่ะ
เข้ามาตรวจเลยนะคะต่อไปช่วงที่ต้องมีประจำเดือนแล้วไปตรวจราวประมาณ Day 1 ถึง Day 3 ได้ไหมคะหมอได้นะคะช่วงที่เรากำลังมีเลือดประจำเดือนอยู่เนี่ยนะคะก็จะตรวจ3ตัวค่ะนั่นก็คือเอสตราไดออลหรือเราเรียกว่าเอสโตรเจนนะถ้าเราเข้าใจนะคะเอสโตรเจน
ได้ค่ะได้ ค่ะ
FSH แล้วก็ LH ส่วนอีกตัวหนึ่งตะกี้ยังไม่ได้ขยายความนั่นก็คือหลังจากที่ไข่ตกไปแล้ว
ใช่ค่ะ
นะคะราวประมาณ Day 14 ของรอบเดือนนั่นก็คือฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนตัวนี้ค่ะจะต้องมีค่าเท่าไหร่คะหมอ
คือโปรเจสเตอโรนจริงๆหลังจากไข่ตกไปแล้วโอ้โหได้เป็นแบบระดับ10 up เลยใช่แต่ละคนจะไม่เท่ากัน
สูงเลย ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่ที่เห็นเอามาใช้กันมากในเทรนด์ของการรักษามีบุตรยากก็คือเช็ค
ค่ะ
ช่วงที่เราจะย้ายตัวอ่อนว่าร่างกายเราได้รับฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนสูงเพียงพอแล้วหรือยังแต่อันเนี้ยหมอต้องขอบอกก่อนนะว่าคือโปรเจสเตอโรนเนี่ยเรามีให้หลายทางบางคนทั้งกินทั้งสอดทั้งฉีด
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ทั้งแปะด้วยใช่ไหมคะบางคนมีแปะ
ใช่ ใช่มีหลายทางมากซึ่งการที่การวัดระดับในกระแสเลือดอะมันจะมาจากกินกับฉีดซะเป็นส่วนใหญ่ดังนั้นการสอดเนี่ยยามันจะไม่ได้เข้ากระแสเลือดได้สูงมากแต่บางทีมันเข้าไปในมดลูกได้ดีแล้ว
ค่ะ อืม อื มค่ะ อืมค่ะ
นั้นค่า cut point ในกระแสเลือดที่ดีเนี่ยมันเลยยังไม่มีตัวเป๊ะๆที่ชัดเจนอันนี้บอกเลย
อื โอเค ค่ะ ก็แสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยจะมาเช็คเลือดแล้วบอกว่าค่านั้นค่านี้ ดีที่จะทำให้ผนังมดลูกฟอร์มตัวอาจจะดูจากเลือดอย่างเดียวไม่ได้อาจจะต้องอัลตราซาวด์ดูการฟอร์มตัวผนังว่ามีความหนาที่เหมาะสมไหมเช่นแบบหนา8-10
ผนังใช่ค่ะ
มิลหรือเปล่าเรียง3ชั้นสวยไหมอาจจะร่วมกับการอัลตราซาวด์ถูกไหมคะบางคนอาจจะแบบโปรเจสเตอโรนเจาะจากเลือดต่ำก็อันนี้ก็ไม่ต้องกังวลถ้าหมออัลตราซาวด์ดูแล้วว่ามดลูกคุณดีมดลูกคุณสวยก็ย้ายตัวอ่อนได้นั่นเองค่ะ
ถูกต้อง ดี
หวังว่าวันนี้นะคะคุณแม่นะคะก็คงคลายข้อสงสัยว่าเอ๊ะต้องตรวจฮอร์โมนอะไรบ้างและจะต้องไปช่วงไหนนะคะรับรองว่าละเอียดยิบเลยค่ะขอขอบคุณความรู้จากคุณหมอมิ้งมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
และอย่าลืมติดตามรายการครูก้อยพบแพทย์ได้ใหม่สัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อติดตามสาระดีๆที่เพจ Baby and Mom นะคะ